ครับขออนุญาตพี่นะฮะขออนุญาตพี่ลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะพี่ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อพี่แขก
พี่แขก พิธีนี้เขาเรียกพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเราช่วยฟรีนะฮะ พี่แขก เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนอ่ะ
ปัจจุบันนี้จะปวดหลังนี่ปวดแสบปวดร้อนเยอะมากเลยนะคะ
ผมไม่ใช่หมอนะแต่ผมจะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรกับคณะผม
ค่ะ แสบปวดร้อนเยอะมากเลยแล้วก็ โรคเดิมที่เป็นก็คือตัว ถุงน้ำดีจะมีนิ่วในถุงน้ำดีหมอบอกว่าโตประมาณเซนครึ่งเกือบ2 เซนนะคะ แล้วก็ตัว ตับนี่ก็จะมี เขาเรียกอะไรคะเป็น ไขมันพอกตับ แล้วก็ในส่วนของปอดจะมีจุด ขาวๆซึ่งหมอตามอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีอาการอะไร แต่ว่าส่วนหน้าอกเนี่ยนี่คือใหม่สุดเนี่ยคือเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถุงน้ำดีที่อยู่ตรงช่วงอกตรงเนี้ยมันเริ่มโตขึ้นแต่ว่ายังปกติอยู่คือโตแบบปกติไม่มีลักษณะที่แปลกแต่มันโตขึ้นที่หมอต้องระวังคือมันโตขึ้นแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเจาะ แล้วเอาไปตรวจได้เพราะว่ามันอยู่ลึกมากถ้าจะเจาะก็คือหมอบอกต้องผ่าทั้งหมดนี้เลย ซึ่งหมอไม่แนะนำให้เสี่ยงเพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วนะแล้วก็
อายุเท่าไหร่นะฮะพี่ฮะ
65
พี่ชื่อเล่นอะไรนะ
พี่แขกค่ะ
พี่แขกโอเค
65แล้วก็เดิมก็คือเราเป็นมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์สองข้างอยู่แล้ว ผ่าตัดออกมาหมดแต่ว่าหมอบอกว่ามันยังไม่หมดเท่าไหร่ก็คือมันมีเหลืออยู่นิดนึง แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้ที่ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ มดลูกตัดหมดแล้วไม่เหลือคือในตัวไม่มีฮอร์โมนอะไรเลยนะตัดทิ้งหมดแล้วตัดทุกอย่างตัดหมดแล้ว
โอเค
แล้วก็ ปวดตรงนี้ค่อนข้างปัจจุบันนี้คือปวด <laughs> มันน่าจะอาจจะทำงานเยอะหรือเปล่าทำงานเกี่ยวกับออฟฟิศหรือเปล่ามันเจ็บมันเจ็บอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเจ็บตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันปวดมากตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วมันจะออกมาที่ไหล่
ได้ยัง
ข้างนี้จะเยอะ ค่ะ
ได้
ก็ประมาณนี้นอกนั้นก็ทั่วๆไปเบาหวาน พอคุมได้ความดันก็ยังคุมด้วยยาเบาหวานก็คุมด้วยยา ค่ะแต่ไม่สูงมาก
ครับ โอเคคือพี่แขกก็ต้องการให้ผมและคณะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ถูกต้องไหม
ค่ะ
โอเค จุดที่พี่แขกตอนนี้ปวดอยู่นะเอาตอนนี้ก่อนทำพิธีปวดตรงไหน
มันคลายไปก็หมดแล้ว
เห็นไหม
ที่นั่งอยู่นี่มันไม่มีค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟัง
ก็มันเริ่มออกมันเริ่มออกค่ะ
นี่บ้านผม
เออ
ที่เดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์
ค่ะ
ผมวางฮวงจุ้ยไว้หมดแล้วตั้งศาลไว้ให้หมดศาลท้าวมหาพรหม ศาลลุงพุทธพญายมศาลพระแม่ธรณีศาลท้าวเวสสุวรรณศาลพระภูมิเจ้าที่ วางฮวงจุ้ยไว้ทั้งบ้านแล้ว และพระนี้ต้นฉบับทั้งหมดเลยรูปถ่ายต้นฉบับทั้งหมดเลยจะเป็นตัวอักษรนูนหมดเลย ต้นฉบับหมายถึงอาจจะมีรูปเดียวในโลกหรืออาจจะมีไม่กี่รูปเท่านั้น
ฮะไม่เป็นไร
มีทั้งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อปานหลวงพ่อสุนครบหมดเลย บางคนมายังไม่ได้ทำพิธีเลย สมเด็จองค์ปฐมและคณะท่านน่ะพระพุทธเจ้าองค์แรกท่านทำแผลพี่แล้ว ถูกต้องไหมก่อนมาเนี่ยพี่ปวดตรงไหน
ก็ถ้าหลัง
ก่อนมานี่นะก่อนมาบ้านนี้
ถ้ามากที่สุดก็หลังเนี่ยค่ะมันหลังเนี่ยมันจะปวด มันปวดแสบปวดร้อนมากเพราะว่าช่วงหลังนี่เหมือน
ตอนนี้หลังพี่เบายัง
เรา เป็นไต
ตอนนี้หลังพี่เบายัง
ค่ะตอนนี้หลังคือตอนนี้ถ้าถามว่าตอนนี้มันเมื่อกี้มันยังปวดอยู่เนาะแต่ตอนพอเราถามปุ๊บตอนนี้คือถ้าถามตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย มันไม่มีอะไร
งงไหม
<laughs> จะตอบคือจะตอบว่าปวดตรงไหนมันก็เหมือนเราโกหกอ่ะมันไม่ปวดตอนนี้มันไม่ปวดค่ะ
บ้านเองเห็นไหม
แต่เมื่อกี้ตอนที่นั่งหรือว่าตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนหน้าที่จะคุยกันอ่ะมันปวด ปวดแหละ
เมื่อหายแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร เอาก็สิจะให้ทำอะไรล่ะ
เราก็อยากทำ
นี่จริงนะผมไม่นี่ได้ดูในคลิปเลยนะมีหลวงพ่อมาหลายรูปเลยนะในคลิปอ่ะ
แจ้งขออนุญาต
ท่านก็มาอย่างเงี้ย
เมื่อกี้
ท่านบอกหายแล้ว
เราคุยอ่ะมันเหมือนเป็นพลังงานบางอย่างอะที่แบบท้องพี่ลงไปข้างหลังแล้วก็มันหายไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยหนูเห็นเป็นภาพอะค่ะมันสลายออกไปมันสลายออกไป
ก็ดีแล้วดีไหม
พี่ก็เลยบอกว่าเบาไง
ก็เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วจะทำอะไรอ่ะหายแล้วเลยไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
คือมันไม่ได้หายทีเดียวมันก็คือถึงว่ารอยมันก็ไม่รอยนะอาจจะเหลือสัก10%
ดีขึ้นแล้วค่ะ
20%แต่มันไม่ได้ปวดมากปวดอะไรมาก
งั้นเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวอาจารย์จะบอก
เอาลองเดินดูดิ เดินดูอ่ะเดินดูอ่ะเดินดูอ่ะเดินดูหายไหมถ้าเดินแล้วมันโล่งมันหายไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยว
พี่เขาอยากได้นิดนึง
จะได้ทำให้พี่คนอื่น
เดินมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะเราก็เดินได้อยู่
ไม่พี่เขาอยากให้แตะนิดนึงอัดพลังนิดนึงนะพี่เนามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวได้ทำได้ไม่เป็นไรหรอกถ้าหาย
ค่ะ ก็ถ้าเดินเราก็ไม่เป็นอะไรค่ะไม่เป็นอะไร
พี่เขาได้มาเจออาจารย์แล้วเขาก็อยาก ได้พลังจากอาจารย์ด้วยไงอาจารย์
ดีแล้ว อ่ะอยากให้ทำอะไรต่อหายแล้ว
อัดพลังให้พี่เขานิดนึงอาจารย์
ค่ะก็อยากจะจริงๆแล้วคือเราก็อยากอุทิศ ให้เจ้ากรรมนายเวรทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความเชื่อก็จริงแต่ว่ามันเป็นคู่กับศาสนาของทุกๆศาสนา
อ่ะ เออ
เราก็อยากจะทำเพราะว่า เราเป็นศาสนาพุทธก็จริงแต่เป็นศาสนาพุทธที่ ไม่ เขาเรียกยังไงอะเราศรัทธาในศาสนาพุทธแต่เราไม่เชื่อในวัตถุทั้งหลายที่มันเป็นอยู่เราเป็นคนไม่เชื่อในวัตถุทั้งหลาย
เข้าใจเข้าใจ คือที่เนี่ยเราจะดูแลให้คนทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวร ใช่ไหมถ้าเชื่อว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรเราก็ช่วยฟรีไง โอเคของพี่จะให้ทำอะไรอีกไหม
อัดพลังให้พี่เขาหน่อยสักนิดไหมอาจารย์เขาอยากให้อาจารย์
อ่ะตรงนี้จัดการพี่แล้ว อย่างน้อยก็มาแล้ว <laughs> ทำอะไรสักหน่อย <laughs> ดีนะอันนี้อาจารย์ล้วนอีกคนนะเป็นหมอดูนะนี่เจอบอสนี่เนี่ย บอสหมวยเราเนี่ย <laughs> เอา อันนี้เจ้าของสวนเลยนะ สวนส้ม
พันไร่
กี่ไร่นะ
อ๋อ ของหลานเนี่ย
ของหลานก็เหมือนของเราอะน่ะ
ยึดเลยอาจารย์
มีกี่ไร่ มีกี่ไร่
อีกพันกว่าไร่
พันกว่าไร่เนี่ยเดี๋ยวเราเอามาขายด้วยนะ <laughs> ให้บอสเอกเอามาขาย นี่อาจารย์เอมี่จัดการแล้วเรียบร้อย ดีไหม happy นะ เอาขอให้หน่อยเดี๋ยวได้ทำสองคนเลยเอา ร่ำรวยเยอะๆนะพี่นะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับนี่ได้อาจารย์เอมี่ช่วยแล้วสบายแล้วผมน้ำมนต์ให้หน่อย น้ำมนต์น้ำมนต์มา
พรมน้ำมนต์ก่อนค่ะ
นี่บาทน้ำมนต์หลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามนะ ท่านสักยันต์หมดนะไม่ใช่เอาของบาทธรรมดามาทำนะ อ้าว นี่ใครอยากจะดูหมอมาดูได้หมดนะ นี่เป็นพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะเรียบร้อยนะพี่นะ
เดี๋ยวคนจะแน่นห้างคลินิก
ขอบคุณครับ
ขอลองด้วยได้ไหม